วันนี้แบมบูกำลังจะได้รับภารกิจที่ตื่นเต้นที่สุด นั่นคือการมาออกรายการ Victory BNK48
วันนี้มาถ่าย Victory ค่ะ
สำหรับสมาชิกที่มีเป้าหมายอยากสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนอย่างเธอแล้ว นี่คือโอกาส ที่เธอจะได้พิสูจน์ตัวเอง
โอ้ตื่นเต้นมาจากข้างในเลย ตอนนี้หนูจะแบบเล่นให้เต็มที่เลย เหมือนเป็นการปลดปล่อยอย่างหนึ่งของพวกเราด้วยนะหนูว่า เอ๊ะ Victory นี่ต้องใส่วิกไหมคะ หาพอง ไปงามเพราะขนคนงามเพราะแต่งค่ะ รู้ไหมนี่ส่งอะไร มวย <laughs> มวยผมไง คือหนูพยายามจะเล่นนะ หนูแบบอยากเล่นมุกมากเลย แต่ว่ามันก็ กล้ากล้ากล้าทุกครั้งเลย หนูแป๊กไหม ทุกคนว่าหนูแป๊กไหม ไม่เนาะ ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้คือพยักหน้า
ตอนแรกที่รู้ว่าจะต้องไปถ่าย Victory ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าหนูไม่เคยออกรายการมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ทำการบ้านดู Victory ของพี่ๆเขา EP แรกๆ เยอะมาก รู้ว่าเขาทำอะไรกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็อยากจะเป็นสาย Variety เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันสนุกในการใช้ชีวิตแล้วก็เวลาทำงานก็จะหัวเราะสนุกไปกับมัน หนูชอบอะไรที่มันสนุกสนุก ที่หนูชอบแบบตลกตลกเพราะว่าชอบเห็นคนอื่นหัวเราะ หนูแบบเห็นคนอื่นหัวเราะแล้วมันรู้สึกดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ไปเรียนพละสิคะ เราจะมาถ่ายบรรยากาศในห้องนะฮะ นั่นน้องเล็กของเราค่ะ กับสตุง เอ้ย สตัง
ศัตรู
เอ้ย ศัตรู ใช่ เป็นศัตรูเรา วันนี้เราเป็นศัตรูกันวันหนึ่ง ใช่ นี่เราพักพวกกัน สาวแซ่บขาดพี่จูเน่อีกคนนึง คู่แข่งเราอีกคนนึงนะคะถามถาม ถาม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 ไหนไหนไหนโฆษณาทีมตัวเองนี่
ฟังนะครับ
บาย จะเริ่มถ่ายแล้ว ใจ สู้
ยิ้มมุมปาก ยิ้มมุมปากจ้ะ
เอาไปถ่ายเลยเหรอ
ไม่เอานะครับ
หนูก็คิดว่ามันสนุกดีนะคะ เวลาไปถ่ายมันก็แบบขำกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย พี่ๆพิธีกรเขาตลกกันอะหนูก็แบบ happy ทำงานอย่างนี้มันสนุกอะค่ะ มันได้หัวเราะมันไม่เครียด หนูก็ happy ค่ะ
กลับแล้ว กลับบ้านดีกว่า ใจเย็นๆก่อนน้องหยอกไงน้องอยากให้มีความบันเทิง เสียเงินพี่ขออย่าเล่นนะครับอย่าเล่นรู้ว่าไม่ได้ก็ตอบค่ะคำเดียวจบเลยจบเลยจบเลย
ก็เป็นมุกที่หนูจดไว้ค่ะแคตตาล็อกไว้อาจจะมีเสียวบ้าง5 บาท10 บาทบ้างอย่าว่ากันนะคะ นี่ <laughs> คือแบบอายมากเลยพี่เอหนูมาโชว์อะไรเนี่ย เอาเสียวๆก่อนละกันนะ ก็ เมืองไทยร้อนใช่ไหมคะ มีแต่คนบอกร้อนไม่เห็นมีคนบอกรักเลย อ๋อ ตอนแรกหนูก็คาดหวังค่ะว่าหนูจะมีแบบซีนอะไรกับเขาบ้างแต่ว่ามันยังไม่ค่อยมีจังหวะค่ะแล้วก็แบบ แต่จำได้ว่าปล่อยไปมุกนึงแต่ว่าเขาไม่ได้ยิน มันเป็นความที่แบบเล่นแบบไม่กึ่งกล้ามกึ่งไม่กล้าอะไรเงี้ยค่ะเล่นแบบกักกักหนูไม่ค่อยกล้าเล่นแบบเต็มเต็มยังเขินๆอยู่คืออาจจะเห็นว่าแบบหนูเป็นคน ตลกตลกไม่คิดอะไรมากเฮฮาแต่จริงๆแล้วเป็นคนคิดมากมากๆเลยค่ะคนซีเรียสพอสมควรเลยแต่ว่าชอบทำให้คนอื่นหัวเราะอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าหนูเห็นไข่ไก่อะ
ไข่ไก่
<laughs> หนูเห็นไข่ไก่แล้วพี่จูเน่ก็บอกว่าเป็นจิ้งเหลน
ไม่พอเราควักลงไปอ่ะไข่มันจะฟักพอดีเว้ยแล้วเป็นไดโนเสาร์
เดี๋ยวได้เหรอ
พี่น้ำหนึ่ง
ใช่เหรอได้เหรอ
ได้นะ
ได้เหรอ เฮ้ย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  เอาจริงๆถ้าหนูพูดตรงๆอ่ะที่ผ่านๆมาหนูอาจจะยังพูดได้ไม่ ดีมากเพราะว่าด้วยความตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ดีเท่าพี่ๆ MC ที่เขาแบบมีประสบการณ์เยอะมากๆก็จะพยายามฝึกเรื่อยๆค่ะเพราะว่าที่จริงอะเคยได้รับโอกาสครั้งหนึ่งแต่ว่ายังทำได้ไม่ดีพอก็เลยคิดว่าต้องฝึกตัวเองเยอะๆฝึกพูดเยอะๆฝึกพูดหน้ากระจกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบมบู BNK48 นะคะ ฮัลโหล อ้าว one two three แบม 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 แบมบู แบมบูแปลว่าไผ่แก้มหนูยืนได้แก้มหนูยืนได้ตะละลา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 แบมบู BNK48 ค่ะ ที่จริงเราต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะการเรียนฮัลโหล <laughs> ฟังข้าหน่อยเร็ว อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งคือใจเราด้วยค่ะต้องสู้ต้อง คิดตลอดเวลาว่าแบบเรามาเพื่ออะไรเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองตลอด เราเดินมาตั้งไกลแล้วเราจะถอยเหรออย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ฮึดนะคะ ก็แน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะคอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจตลอดเวลาหนูคิดว่าการที่มาอยู่ BNK มันทำให้หนูได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างนอกจากการเต้นการร้องมีโอกาสได้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำมากมายมากๆทำให้เราแบบเหมือนได้พัฒนาตัวเองไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่า หนูเดินในเวของหนูได้ไปไกลอ่ะหนูก็จะยิ่งได้โอกาสมากขึ้นหนูก็อยากจะได้โอกาสไปทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่แบมบูกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมาย เข่งก็กำลังปรับตัวเข้ากับตัวตนใหม่ทั้งสองด้าน ทั้งโลกไอดอลและโลกของการเรียน ซึ่งเธอต้องการให้ออกมาดีที่สุดทั้งสองด้าน
ชีวิตที่ต้องเป็นเด็กใหม่สองที่ก็รู้สึกว่ายาก มันแบบยากมาก เรามีร่างเดียวอะ <laughs> เราไม่สามารถแยกร่างได้ พูดได้เลยว่านี่คือการแบบ พลิกผันของชีวิตอะค่ะ ใครจะรู้ว่าอยู่ดีๆ หนูจะมาเป็น BNK48 ชีวิตที่เป็นเข่ง BNK กับชีวิตที่เป็นอุ้มไว้ พอเราไปเป็นอุ้มไว้ใช่ไหมเราจะแบบโอ้โหเป็นบ้าแค่ไหนก็ได้ เพื่อนก็แบบ รู้ว่า ว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอไปเป็นเข่งเนี่ยก็ต้อง แบบระวังคำพูดหน่อยอะไรเงี้ยต้องพูดให้ดี
และวันนี้เข่งก็มีโอกาสได้กลับมาเจอเพื่อนตอนมัธยมปลายของเธออีกครั้ง เพื่อช่วยให้เธอ ได้ทบทวนตัวตนที่เธอกำลังจะก้าวต่อไป
ตั้งแต่หนูมาทำงานตรงนี้ใช่ไหมคะมาเป็น BNK เนี่ยก็เพื่อนกลุ่มเก่าอ่ะไม่ได้เจอเลยค่ะเนี่ยเพิ่งมาเจอกันจากแบบ6 เดือนที่แล้วแล้วแบบเพิ่งมาเจอ
เราต้องใช้ทรัพยากร
เพื่อนตามสบายไม่ตามเลยเหมือนหูมึงไม่ฉลาดเลยแก๊งเด็กสร้างบ้าน
อะไรคะ
ชามช้อนโอ้ยพี่เห็นว่าหนูบอกแล้วมันสุดยอดอ่ะ
แก๊งเราอ่ะนายอยู่แก๊งเราอ่ะ
หมดแล้ว อย่างอุ้มไม่น่าเป็นคนนี้ได้ มันหนักไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
แม่เก็บให้หน่อย
อย่างอุ้มแบบได้เข้าเป็น BNK ก็แบบเฮ้ยไปสมัครตรงไหนวะแล้วก็แบบภูมิใจที่แบบเหมือนมันแบบได้ ทำตามความฝันอะที่แบบอยากเป็นไอดอลอยากเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแบบยินดี
ขนลุกค่ะ เพราะมันต้องไปทำอะไรน่ารักน่ารัก ทำอะไรตรงข้าม
ก็ขยายความว่าทำไม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ชิน
หนูตามเพลงเนี่ยเพลงเดบิวต์อะไรนะเพลง
สกิโนซีซั่น
Season ป่ะเออเฮ้ยของหนูตามในทวิตเตอร์
ซีซั่นใช่
แท็กเข่ง BNK เดี๋ยวเข้าบ้านขิงประตู
พอหนูรู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ข้างๆหนูใช่ไหมหนูจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีพวกแล้ว <laughs> มีคนอยู่ข้างๆแล้วแล้วก็แบบรู้สึกแค่แบบไม่กลัวอะไรแล้วแค่นั้น ทุกวันนี้คิดว่าวางตัวได้ดีหรือยัง ก็คิดว่าเป็นตัวของตัวเองดีกว่า หนูเคยพูดไว้ในคลาสเต้นว่าแบบหนูจะเป็น real artist หนูมีเหตุผลที่พูดอย่างนั้นค่ะ หนูอยากจะเป็นของจริงที่แบบ มีความสามารถจริงๆแล้วอยู่ได้ ไปตลอดนะคะจะมีคนแบบบางกลุ่มนี้ค่ะคิดว่าBNK แบบออกมาเต้นๆทำน่ารักเฉยๆแบบ ดูแบบไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้ว BNK มีความสามารถกว่าที่ทุกคนเห็นหนูก็เลยบอกว่าหนูจะเป็น real artist แล้วจะเป็นของจริงให้ได้เพราะแบบความจริงแล้วพวกเราใน BNK มีความสามารถมากๆ
ในขณะที่พวกเธอทุกคนกำลังพัฒนาตัวเองเพื่อก้าวข้ามบททดสอบใหม่ๆ บททดสอบใหญ่ก็มาถึงพวกเธออย่างไม่ทันตั้งตัวกับคอนเสิร์ตเวทีแรกที่พวกเธอจะต้องขึ้นไปยืนเคียงข้างเหล่ารุ่นพี่ในฐานะไอดอลเต็มตัว